สังเค็ดคืออะไรกันแน่ ดูร่องรอยสังเค็ดในอดีตจากเรื่องขุนช้างขุนแผน คำ สังเค็ด นี้ในปทานานุกรมได้ให้คำนิยามว่า ทานวัตถุที่ถวายแก่สงฆ์เมื่อเวลาปลงศพ มีตู้ โต๊ะเป็นต้นรวมกันถวายแก่พระสงฆ์ผู้เทศน์หรือบังสุกุล นี่คือบันทึกของคนรุ่นปู่รุ่นทวด เพราะเริ่มรวบรวมคำไว้แต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ที่บันทึกไว้จากประสบการณ์ที่ได้เคยใช้ ตู้ โต๊ะและอื่นๆที่เขาถวายวัด มากับตัวเองเพราะท่านเคยบวชเป็นพระเป็นมหาปริญญาคือขุนประเสริฐอักษรนิตแพตาลลักษณ์จึงไม่ควรจะไปประมาทถามหาหนังสืออ้างอิง หัดเดิมเริ่มแรกก็คงจะเป็นว่าสิ่งของดังกล่าว คือตู้ โต๊ะ เก้าอี้และอื่นๆ ก็จะเป็นของที่ผู้ตายเคยใช้สอย เมื่อตายไปแล้วผู้อยู่หลัง ผัว เมียหรือญาติสนิท ได้เห็นสิ่งของเหล่านั้นก็ให้ระลึกถึง อาวรณ์อาลัย คร่ำครวญ อยู่ไม่ไหวก็เลยเมื่อเผาศพก็เอาของเหล่านั้นถวายพระหรือถวายวัดเสียเพื่อไม่ให้เตะตาเตือนใจ ดังมีเขาอยู่ในเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนที่ขุนช้างมาหลอกนางศรีประจันกับนางวันทองว่าขุนแผนตายกลางทัพ นางวันทองจะต้องถูกจับเป็นไม้หลวงให้รีบแต่งงานเสียก่อน คือแต่งงานกับแกเพื่อให้พ้นภัย ดังนี้ ครั้นรุ่งขึ้นขาวรอบขอบฟ้าสกุณากู่ก้องร้องสลอน วันทองตื่นตาก็อาวรณ์ปรับทุกข์ปรับร้อนกับสายทอง ถึงหม่อมแก้วตายจริงหรือหาไม่จะอาลัยยออะไรกับข้าวของ แต่ผัวรักยังไม่ได้ครอบครองน้องนึกจะอุทิศทำบุญไป มาดแม้นหม่อมแก้วรอดกลับมาข้าวของก็คงหามาได้ใหม่ จะเอาของหม่อมแก้วแววไว้ทำบุญส่งไปให้หมดตัว วันนี้จะไปวัดป่าเลไลยอทั้งจะได้ไล่เลียงกับท่านขรัว หมากพลูยังมีที่ในเช้าวอทูลหัวช่วยพาให้ข้าไป ว่าแล้วไปหาศรีประจันรำพันบอกความสะอื้นให้ บัดนี้ผัวลูกก็บรรลัยยอจะลาแม่ออกไปยังวัดพลัน ผ้าผ่อนของหล่อนที่เหลือไว้เอาทำบุญส่งไปให้ผัวฉัน เงินทองเสื้อผ้าสารพันศรีประจันว่าไปเถิดแม่ไป ต่อมาคนที่ไม่รู้ความในเห็นเขาทำบุญถวายตู้ถวายโต๊ะและอื่นๆ รวมเรียกว่า สังเค็ด คงจะได้บุญดีก็นึกอยากจะได้บุญในส่วนนี้กับเขาบ้าง แม้ไม่มีสิ่งของอยู่ก็ไปซื้อเขาเอา และแม้ในงานบุญอย่างอื่นที่ไม่ใช่งานศพก็เอาดังเช่นในขุนช้างขุนแผน ครานั้นเจ้าจอมหม่อมขุนช้างน้ำใจกว้างขวางให้ฟุ้งซ่าน เด็กเอ๋ยหาไม้อย่าได้นานจากสารกระจาดนั้นเตรียมไว้ เอาเงินตราไปหาซื้อสังเค็ดปรีขารอเบ็ดเสร็จทั้งน้อยใหญ่ หาผ้าเนื้อดีมาทำไตรที่ผู้หญิงนั้นไปหาเครื่องกัน นี่ขุนช้างท่านเอาสังเค็ดมาถวายในงานบุญเทศมหาชาติ ในทางโบราณคดี สังเค็ดเป็นที่พระนั่งสวดศพ หลายปีมาแล้วคุณไมเคิลลอไรท์ผู้สัตทัศคดีลังกาเคยถามผมว่า สังเค็ดแปลว่าสวดได้ไหมใจผมนึกถึงศัพท์ สังเค็ดทันที เพราะอีก อีมันแผลงเป็นเอได้ และเอามาเขียนแบบไทยๆเอาไม้ไต่คูใส่แล้วสะกดด้วยตัว ดอเด็กแทนตัวต่อเต่าเช่นผลิตเป็นเพล้อดอผมก็เลยตอบไปว่า พอได้ตามหลักคำเพี้ยนมาจากสังคีตแต่สังเค็ดมันเป็นวัตถุจำพวกตู้ โต๊ะ และอื่นๆนะ ผมพูดอย่างติดนิยามในปทานานุกรม แต่ตอนนี้ผมยอมรับแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะโบราณวัตถุที่เป็นฝีมือช่างชั้นเอกของไทยเราชิ้นหนึ่งที่มีอยู่ที่วัดเชิงท่า จังหวัดอยุธยาคือ สังเค็ดเป็นที่สำหรับพระนั่งสวดจริงๆ คุณไมเคิลไรท์ได้ขยายความต่อไปว่าในลังกานั้นมีที่พระนั่งสวดเหมือนของเรา แต่ของเขาเรียก ปริตตมณฑปใช้นั่งสวดทั้งงานมงคลและงานศพ นี่แสดงว่าคุณไมเคิลลอไรท์ได้ไปเห็นสังเค็ดของเรามาแล้ว แต่ของเราคงจะใช้เฉพาะแต่ในงานศพ เพราะพระสวดสี่องค์นั้นในงานอื่นเราไม่ใช้กัน ปัจจุบันพระนั่งสวดศพในสังเค็ดนั้นยังมีอยู่แต่ในงานหลวง แต่ไม่เสมอไป เมื่องานศพสมเด็จพระสังฆราชวาด วัสโกวัดราชบพิตรนั้นพระสวดศพก็นั่งสวดในสังเค็ด ในทางนิรุตติศาสตร์เรื่องเสียงเลื่อนนั้นเป็นไปตามหลักภาษาอยู่แล้ว เช่นกิจเป็นเกต แล้วแผลงเป็นกำเนิดอีกต่อหนึ่ง อินดูของโบราณนั้นก็มาเป็นเอ็นดูในสมัยเราแต่ความเลื่อนนั้นที่นั่งสวดจะเลื่อนมาเป็นตู้ โต๊ะและอื่นๆ หรือตู้ โต๊ะจะเลื่อนมาเป็นที่สวดยังกังขา ว่าแต่ว่าการนั่งสวดในที่นั่งสวดนี้เราเอาอย่างลังกาเขาหรือเปล่า หรือว่าลังกาเอาอย่างไทย